สวัสดีครับทุกคนผม MegGal จริงๆผมควรทำคลิปนี้เสร็จมาสักพักแล้ว แต่ติดนู่นติดนี่มากเกินไปหน่อย เพราะงั้นก็เลยNocturnal Sweeping ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมก็คงไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรมาก เพราะอยากให้พวกคุณได้ฝึกทักษะการอ่านเนื้อเรื่องกันเองมากกว่า เพราะฉะนั้นเราก็จะข้ามช่วงต้นของเนื้อเรื่อง ที่พูดถึงการฉลองปีใหม่ของกลุ่มนี้ไปก่อนแล้วกัน และความเดิมตอนที่แล้วเนี่ย หลังจากที่ทีมลิมบัส LCB แยกตัวออกจากแผนก LCE มา พวกเขาก็ได้เดินทางไปทำภารกิจยังจุดหมายต่อไป ซึ่งก็อยู่ที่ H-Corp ซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่มีลักษณะเหมือน ลูกบาศก์ขนาดมหึมา แล้วก็ยังเป็นบ้านเกิดของฮงรูด้วย แน่นอนว่าพอมาถึงเราก็จะเจอกับนักฆ่าหน้าจากแก๊งขวัญซิ่ง เขาก็มาขอประลองหนึ่งหนึ่งกับฮงรู แต่ว่าหมอเนี่ยเป็นแค่ตัวประกอบไง ก็เลยมี airtime นิดเดียว แล้วก็แพ้ไปเลย แต่ก็ทำให้พวกซินเนอร์รู้ได้ว่า มีใครบางคนนั้นส่งนักฆ่ามา เพื่อจัดการกับฮองรู เพราะว่าตระกูลเจียกำลังจะมี เช็งเม้ง หลังจากจัดการกับแก๊งขวานซิ่งหมดแล้ว กลุ่ม LCB ก็ได้พบกับเพื่อนเก่าโซเด้ก็ไพลอตจากทีม LCCB ที่มาแนะนำตัวละครใหม่ให้เรารู้จัก และก็ได้เวลาเปิดตัวสายเลีย ชิงเต่า ผู้จะนำทางเราฝ่าความโหดร้ายของแบ็กซีดไปยังเดอะเนสแต่ไม่ว่าจะเดินไปทางไหน ก็เหมือนจะโดนพวกนักฆ่าพุ่งเข้าไปตลอดเวลา จนรู้สึกว่ามันแปลกๆแล้วบอกว่าไอ้หมอนี่มันไม่น่าจะมาดี ในที่สุดพวกเขาก็เดินทางมาถึงโรงเตี๊ยมที่ชิงเต่าเตรียมเอาไว้ ถึงแม้ว่ามันจะมีบรรยากาศไม่น่าไว้วางใจเท่าไหร่ แต่ข้างในก็ยังพอพักผ่อนได้ แถมยังมีฉีชุนน้องสาวแสนซนและก็เว่ยพักอยู่ก่อนแล้ว ก็น่าจะอุ่นใจได้ระดับหนึ่งแต่ เราก็ไม่ได้พักหรอก เพราะว่ามีนักฆ่ามารอเราอยู่แล้ว ซึ่งรอบนี้คือกลุ่มเฮโช กลุ่มที่มีคาถาสั่งตาย ที่ดูเหมือนว่าคาถาจะได้ผลดีเกินไปหน่อย ก็เลยโดน patch nerf ไปตามระเบียบ
기대하고 있는 건 아니겠지.
ถึงตรงนี้เนี่ย แม้ว่าเนื้อเรื่องยังไม่เฉลย แต่คุณก็น่าจะรู้แล้วใช่ไหมว่าชิงเต่ามาเรียนใส่เราแล้ว ซึ่งก็ใช่ แต่คนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็คือ ยี่หัว ตัวร้ายปากดีที่น่าโดนกระทืบ ที่เหมือนว่าจะหาเรื่องพูดถ่วงเวลาเราอยู่ แต่ดันเต้ก็ไม่ปล่อยพูดเยอะ เพราะว่าเรามีจำนวนกันมากกว่า และ 14-3 ไม่ถือว่าลุม ในระหว่างที่สู้กันอยู่นั่นเอง จู่ๆก็มีเสียงดนตรีที่คุ้นหูขึ้นมา และ
Oh my God. It's Ricardo.
The Middle Never Forget พี่ชายกลางริคาโดจาก The Middle ก็โผล่มาทวงคูปองทำผมอีกครั้งหนึ่ง
I've been waiting for this.
แล้วพวก Sinner ก็ได้โอกาสแก้มือกันอีกครั้ง แต่พอสู้ไปสักพัก พวกคนก็เพิ่งสังเกตว่าโรงเตี๊ยมมันละลายหายไปแล้ว กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยทั้งพวก Sinner แล้วก็ The Middle ไม่ได้อยู่ในที่พักกันอีกต่อไป ซึ่งนั่นก็หมายความว่า พวกเขากำลังจะถูกเก็บกวาด แล้วเราก็มาถึง fight สุดท้ายของบทนี้สักที เป็น epic long battle กับฝูง Sweeper จำนวนมาก ถ้าเกิดสังเกตดีๆเนี่ยที่ฉากหลังก็จะเห็นพวกพี่ๆช่วยสู้อยู่
이제 저
หลังจากยื้อเอาไว้ได้สักพักหนึ่ง จู่ๆก็เกิดปรากฏการณ์อาคารเปลี่ยนที่ พวกพี่ๆ The Middle ก็เลยโดนตึกดีดหายไป เป็นการตัดบทแบบแก๊งล็อกเก็ต แต่คิดว่าคงมีโอกาสโผล่มาแหละ มั้งและด้วยความโชคดีที่พื้นที่มันเปลี่ยนแปลงทำให้พวก Sweeper ในบริเวณนั้นเหลือน้อยลง ทุกคนเองก็พอจะมีกำลังใจสู้ขึ้นมา มั้ง ใช่ สู้ได้แหละ
기지마. 아직 끝난 게 아니야.
แล้วเราก็ผ่านมันมาได้ แต่เรื่องราวก็ยังไม่จบ ในขณะที่เหล่า Sinner บางส่วนกำลังอ่อนล้า ส่วนที่เหลือก็กลายเป็นเศษเนื้อรอชุบ ยี่หัวกับกลุ่มเฮโช ที่รอโอกาสอยู่ก็โผล่มาเก็บงาน แต่เรื่องราวก็ยังไม่จบอีก เพราะในขณะที่ยี่หัวคิดว่าตัวเองชนะแล้ว ผู้ที่อยู่เบื้องหลังแผนการตัวจริงก็ปรากฏตัวขึ้น เจียชิว พี่ชายของฮองลู เดินเข้ามาแห่หัวชิงเต่ากับยี่หัว แล้วก็จากไป โดยไม่ได้ทำอะไรพวก LCB หรือฉีชุนเลย เพราะพวกเขานั้นไม่มีค่าพอจะให้สู้ด้วยซ้ำ แล้วค่ำคืนอันแสนวุ่นวายนี้ก็จบลง แต่ในเรื่องก็ยังไม่จบอีก เพราะว่าฉีชุนมาเสนอให้ทีม LCB เข้าร่วมงานเชงเม้งของตระกูล เพื่อช่วยเหลือเธอในฐานะพันธมิตร และทุกคนก็กินเลี้ยงกันอย่างมีความสุข แต่เรื่องราวก็ยังไม่จบอีก อันนี้ครั้งสุดท้ายแล้ว หลังจากที่กินข้าวกันเสร็จเนี่ย โซเดลกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะคำสั่งทีม LCA สั่งให้ทีม LCB เข้าร่วมงานเชงเม้ง โดยมีผู้เข้าทดสอบก็คือ Sinner หมายเลข 6 ฮองลูนั่นเองตะแนน ก็เป็นการปิดท้ายเนื้อเรื่องของคันโต7เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนเนื้อเรื่องของคันโต8เนี่ยเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามันก็จะเริ่ม part แรกแล้วเนาะ ผมก็คงไม่ได้มาทำเป็นวิดีโอละคงเป็น stream แทน แล้วก็จริงๆต้องขอโทษด้วยที่มาทำวิดีโอช้า ถ้าเกิดว่าคุณรออยู่นะ เพราะงั้นผมจะลงวิดีโอแมวเป็นการขอโทษแล้วกัน